สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองพบกับผมเช่นเคยนะครับเทลลิสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถกระบะนะครับสี่ประตูนะครับเป็น Mitsubishi คันข้างหลังนี้นะครับคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ GLX รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถคันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ราคานั้นเปิดสุดพิเศษเลยนะครับราคาขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวลินนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถกระบะสี่ประตูคันนี้เลยนะครับเป็น Mitsubishi TRITON สองจุดสี่ GLX รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ราคาขายนะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าวันนี้นะครับรับรถศูนย์บาทได้นะครับผมผ่อนงวดเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นรถที่เพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับคันนี้เพิ่งได้เข้ามาทางร้านเพิ่งรับเข้ามานะครับรถนะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับว่ารถคันนี้มีความสวยงามอะไรกันบ้างนะครับ รถเดิมๆนะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพาดูจากด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีสีนะครับที่ตำหนิเล็กน้อยนะครับที่กันชนหน้านะครับ หน้าซ้ายนะครับแล้วก็ตรงมุม ไฟตัดหมอกนะครับจุดต่างๆเหล่านี้นะครับท่านไม่ต้องตกใจนะครับทางร้านจัดการเคลียร์ให้นะครับจัดการเก็บสีเก็บรอยให้นะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับการันตีว่ารถเดิมสวยมากๆนะครับ ฝากระโปรงหน้ามีเล็กน้อยเช่นเดียวกันพวกนี้ก็เป็นรอยพวกแมลงนะครับผมรอยแมลงหรือว่าเป็นเศษหินนะครับที่ขับตามพวกรถสิบล้อนะครับเล็กๆนะครับผมไม่ถือว่า ถึงตัว ตัวถังนะครับก็คือเป็นรอยเล็กน้อยนะครับทางร้านการันตีให้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนะครับดูยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวนี้ฮะ จุดแรกที่ต้องดูเหมือนทุกคลิปนะครับผมก็คือนี่เลยครับเม็ดอาร์คครับผมเม็ดอาร์คโรงงานนะครับ อยู่ครบแบบนี้นะฮะแล้วก็เหล็กนะครับไม่เคยเคาะพ่นสีเลยนะครับไม่เคาะไม่พ่นนะครับเดิมๆนะครับ เหล็กบางเดิมนะครับ สวยมากๆนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ สวยจริงนะครับคันนี้ ประตูหน้าซ้ายเดี๋ยวผมพาดูทุกบานนะครับ ร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรามีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ นี่นะฮะซีลเดิมนะครับซีลประตูนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับทุกจุดนะครับ เป็นรถเดิมนะครับ ประตูนะครับเห็นไหมฮะสังเกตได้เลยนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับ ทุกจุดนะครับ สบายใจได้เลยนะครับเราคัดพิเศษนะครับรถที่จะเข้ามาขายกับที่ร้านนะครับหรือเราจะซื้อเข้ามานะครับเราก็ต้องคัดเลือกเป็นอย่างดีนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับเห็นไหมครับ บางเดิมนะครับ บางเดิม น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกจุดนะครับ ประตูหลังซ้าย นะครับมีริ้วรอยถลอกตามการใช้งานบ้างนะครับแต่ทางร้านก็จัดการให้นะครับเดี๋ยว เก็บ รอยให้นะครับ ภายในก็เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประตูหลังนะครับ พาดูทุกจุดเลยนะครับที่สำคัญนะครับ น็อตต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับเป็นสีบางเดิมนะครับ บางเดิมทั้งคันนะฮะ นะครับ ขอบกระบะนะครับผมสังเกตดีๆนะครับก็จะมีเม็ดอาร์คเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ บางเดิมครับ การันตีรถสวยเดิมนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับผมทั้งสี่เส้นเลยนะครับ เป็นตัว GLX นะครับพัดนะครับหกเกียร์นะครับ ยกสูงหกเกียร์นะครับเกียร์ธรรมดานะครับมีกล้องหลังนะครับ นี่นะฮะก็จะมี mark นะครับผมให้ดูว่ามีรอยถลอกตรงนี้นะครับ ฝาท้ายเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็กันชนหลังนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับมีกล้องหลังให้นะครับ ฝาท้ายนะครับ เดิมๆเลยนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ซีลเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับ เดิมสนิทนะครับคันนี้ ออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับขอเพียงนะครับไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ เป็นเกษตรกรก็ออกได้นะครับชาวไร่ชาวนานะครับออกได้นะครับพนักงานรับเงินสดออกได้นะครับ อย่างใหม่นะครับผม เบรกคัสซีนะครับ เดิมนะครับผม มีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ากระบะขวานะครับนิดหน่อยนะครับ แต่เก็บรอยให้นะครับนิดเดียวเท่านั้น ท่านได้เห็นเดิมๆนะครับเนี่ยผมพาดูแล้วก็รายงานตรงนะครับว่าตรงไหนมีริ้วรอยก็แจ้งโดยตรงนะครับ เห็นเดิมๆแบบนี้สบายใจได้นะครับ ทำเสร็จแล้วก็สวยครับเพราะว่าจะ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ นี่ผมพาดูตั้งแต่ตอนที่รถเข้าเลยนะครับ แจ้งรายงานตามตรงนะครับ เป็นอาร์คเดิมนะครับ สวยมากครับคันนี้ รถเดิมนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ เบาะหลังก็พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ขาดนะครับผม เพดานนะครับ หลังคานะครับ มีการเจิมนิดหน่อยนะครับ ตรงกลางนะฮะ แค่นี้นะครับ ประตูหลังขวานะครับ สวยๆนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ ประตูขวานะครับ ซีลเดิมนะครับ ทุกจุดนะครับ ใช้เล็บจิกจะเป็นรอยแบบนี้นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ ท่านสังเกตดีๆนะครับ จะมีอยู่รอบๆคันเลยนะครับผม เหล็กบางเดิมแน่นอนนะครับ นะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทางร้านนะครับ การันตีนะครับ หากมีชนมีคว่ำนะครับ แม้แต่คืบเดียวนะครับยินดีรับซื้อคืน มีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ บาร์โค้ดนะครับ เพจของรถนะครับ จุดนี้นะครับ ก็สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ มาดูที่เม็ดอาร์คนะครับ ประตูขวานะครับ รอบคันแล้วนะครับ ตอนนี้ เดิมๆเลยนะครับ คันนี้บางเดิมสวยนะครับ มีริ้วรอยถลอกเล็กน้อยนะครับ ราคาสุดพิเศษนะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ ภายในนะครับ เบาะหนังนะครับ เมื่อกี้ดูคู่หลังไปแล้วนะครับ ดูคู่หน้าบ้างนะครับ จุดนี้นะครับ มีชำรุดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดการเปลี่ยนให้นะครับ แต่ผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับ คอนโซลนะครับ ถุงลมไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ มีด้านซ้ายนะครับ คอนโซลสวยมากๆนะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับ แสนสี่หมื่นนะครับ ทางร้านไม่มีการปรับหรือกอแต่อย่างใดนะครับ แสนสี่โอ้โอนะครับ ดูวันจดทะเบียนกันครับผม วันจดทะเบียนนะครับ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวอุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องยนต์นะครับ เดิมสวยนะครับคันนี้ รอบคันมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับถลอกเพียงเล็กน้อยนะครับ ใครที่หาสี่ประตูใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ อ่ะดูได้เลยนะครับ ด้านหน้าก่อนนะครับ แก้มหน้าขวานะครับน็อตเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ ทุกจุด ตัวหนังสือชัดมากนะครับ หน้าเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับน็อตทุกตัวนะครับ สังเกต คิว ซี นะครับ Mark คิว ซี นะครับ อยู่ครบเลยนะครับ คานหน้านะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่ขันไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับ ฝากระโปรงซีลเดิมนะครับ รูต่างๆนะครับ บางเดิมนะครับ ฝากระโปรงบางเดิมนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับคันนี้ราคาก็สุดพิเศษนะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ รถทรงสวยมากนะครับ เดิมๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถสี่ประตูใช้งานราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ถือว่าอ่าสวยเลยนะครับ ราคาก็เหมาะสมนะครับ ต้องอาขอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับ แต่สรุปราคาอีกทีหนึ่งนะฮะ Mitsubishi อ่า สองจุดสี่ GLX นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ราคาขาย สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับผม หากท่านชอบหรือสนใจนะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ เทลลินนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเทลลินนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Infinite, infinite power, infinite, infinite power, infinite, infinite power, power, power.
Infinite power.